Four, five, nine, six, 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 four, five, five, six, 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 six.
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็คือรายการกันเกมเมอร์นะครับแต่ ก็หลังจากที่ช่วงนี้หายไปนานนะครับ ก็มันก็กลับมาอีกแล้วนะ มาทำไมนะฮะเออล้อเล่นนะก็ วันนี้เราก็จะมารีวิวของเออ จากเรื่อง Full Metal Alchemist นะครับ เนาะ นะครับ ทุกคนคงอาจจะสงสัยว่านี่มันคืออะไรนะเป็นเป็นกล่องนะแต่ข้างในผม จะบอกให้นะครับ รอดูกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับก็ มันก็คือนาฬิกานะครับกับสร้อยนะครับ เออถ้าเกิดใครดู Full Metal Alchemist นะครับ ก็จะเคยเห็นนะครับที่ เอ็ดเวิร์ด เอริกใช้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วล่ะ เพราะไม่ได้ดูนานละ นะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของอะไรสักอย่างนะลืมไปแล้วนะ นักเล่นแร่แปรธาตุมั้ง สัญลักษณ์นี้มั้ง ไม่รู้นะ เดาเอาจำไม่ได้นะครับ ก็ ก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวออกมากัน โอเค กล่องนี้ ไร้ประโยชน์ละ โอ้ไม่ใช่เนาะอ่ะตั้งเป็น background ไว้นะ แต่มันก็แม่งก็ไม่เห็นอยู่ดีนะ เออ เห็นว่า <laughs> โอเคแล้วก็ ไอตัวนี้นะครับ ก็เอาให้หนีบกับผ้านะครับ ไม่มีผ้านะครับ ยืมกระดาษแป๊บ กระดาษใกล้มือนะครับ ก็เอาเสียบอย่างนี้นะ เสียบ อย่างนี้เนาะ ดันเข้าไปเลย เสียบอย่างนี้นะครับ เอาให้สุดนะ แล้วมันจะล็อกดีเดี๋ยวครับ เออเสียบอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับ มันเอาไว้เสียบอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ตอนนี้ตัวนาฬิกาก็ถือว่าทำได้สวยนะครับ ข้างหลังก็มีสลัก คำว่า Full Metal Alchemist ด้วยนะ แต่อย่างนี้อาจจะไม่เห็นนะ ต้องต้องไปซื้อดูกันเองนะครับ แล้วก็ แล้วก็วิธีจะเปิดไอ้นี่นะครับ ก็กดปุ่มข้างบนนะครับ กด กดไปเลยนะ มันก็จะเด้งลงมาเนี่ย ก็ข้างในก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็มีเข็มนาฬิกาครับ แต่อาจจะไม่ค่อยเห็น เห็นเข็มเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่ามันดำเหมือนกัน แล้วก็ ข้างในนี้ก็มีเขียนไว้นะครับ เขียนว่า เออ don't don't forget อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ โอเค นะครับ ก็ นี่ก็อาจจะ อันนี้ก็ สร้อยเนาะ เอาไว้คล้องคอนะครับ ก็มี ตัวนี้เนาะ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออช่างมันเถอะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ ก็สร้อยนี้ก็อาจจะสั้นสำหรับบางคนนะครับ ของผมยังสั้นเลยเนาะ แต่อันเนี้ยก็ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครจะสมมุติว่าถ้าเกิดจะพกไปนะครับ ถ้าเกิดใครจะพกไปต้องมีไอ้เสื้อนะ ต้องมีกระเป๋าเสื้อด้วยนะครับ นะ แนะนำไว้นะครับ ถ้าเกิดใครใครซื้อแล้วใครจะพกไปเนาะ โอเค ก็ เนาะราคา ราคาของตัวนี้คือ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ปัดเป็น สี่ร้อย เลยเนาะ คือง่ายๆว่าซื้อมา สี่ร้อย โอเค สี่ร้อย นะครับ ก็ถือว่าทำดีนะครับ ทำสวย ตัวนาฬิกาก็ไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่เนาะ นะครับ ก็ ก็สามารถพก พกไปได้หมดแหละ เป็นนาฬิกาเนาะ จะคอสเพลย์ก็คอสได้นะครับ <laughs> โอเคเนาะ ก็ จะอะไรอีกเนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรแล้วเฮ้ย กี่นาทีเนี่ย แอะ สามนาทีอยู่เลยอ่ะ โอ้โห จะทำอะไรต่อดีเนาะ ไม่รู้อะ เออใช่ เดี๋ยว นั่นดีกว่า เดี๋ยวไปพากย์การ์ตูนดีกว่า นะ นะครับ ก็ Blue Exorcist นะครับ ตอนพิเศษตอนที่หก พากย์เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเสียงไปใส่ในคลิปก่อนเนาะ เพราะว่าผม ผมพากย์เสร็จแล้วผมลืมเอา เอาเสียงไปใส่เนี่ย ฮิฮิ คือพากย์เสียงแยกไง พากย์เสียงแยก แล้วก็ตัววิดีโอก็แยกอีกทีนึง นะครับ บางคนอาจจะงงนะ ก็ช่างเถอะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากติดตามผลงานแต่ละช่วงไปด้วยนะครับ มันมีรู้สึกช่วงนี้ รู้สึกว่ารายการผมช่วงมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ก็ ก็ว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวเกมของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่น อ่า แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่เกมเฮนไตนะ อย่าคิดไปไกลนะครับ เกม แนวตีมอนนั่นแหละ เดินตีมอน ปอแปะ ปอแปะ อะไรแบบนั้นแหละนะ โอเค เดี๋ยวว่างๆผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะ <laughs> ถ้างั้นวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็ขอให้ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย ขอโทษครับ ขอโทษลูก แม่แม่แม่ลืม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 วิธีสอนตั้ง นาฬิกานะครับ คือ จะตั้งนาฬิกานะครับ ต้อง ต้องดึงไอ้นี่ออกมาก่อนนะครับ ดึง ดึงออกมานะ แล้วก็ปรับ ปรับเข็มเอาเองนะ หมุน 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 โอเค อ่า ลืม ลืม โอ้ แม่ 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 โอเคครับ ก็ สำหรับนาฬิกานี้นะครับ ซื้อมาจากร้านตูนโซนนะครับ ก็ผมก็ขอมอบเครดิตให้กับร้านตูนโซนด้วยนะครับ ณ ที่นี้นะ เย่เย่นะ <laughs> ก็จะบอกว่าของเขาก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ คุณภาพใช้ได้มากนะ ก็ไม่ถึงกับว่าแบบ ไม่ดีอะ แต่ว่า ยังไงอ่ะ ไม่รู้สิ <laughs> ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ แต่ก็ ถือว่าถ้าเกิดให้คะแนนก็ถือว่าให้สิบส่วนสิบไปเลยนะ ก็ถือว่าโอเค โอเคมากเนี่ยครับผมเลิศมากเลิศเลิศเลิศเนี่ย โอเคก็ก็วันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้สิ ก็ตอนนี้ก็ลากันจริงๆแล้ว โอเคก็บ๊ายบายนะครับ คงไม่ลืมอะไรแล้วเนาะกู โอเคบ๊ายบายครับ